กราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกับในเกม Free Fire นะทุกคนโอเคผมนี่กิจกรรมเข้าใหม่ก็จะเจอผมได้เช่นเคยนะทุกคนโอเคมาวงแหวนรูนครับทุกคน ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะทุกคนก็เหลือระยะเวลาอีก14 วันนะครับแบบยาวๆไปเลยนะทุกคน มาอันนี้ก็เป็น ชุดพิเศษนะทุกคนก็มีอยู่5ชิ้นนะครับเสื้อ นะครับทุกคนกางเกงรองเท้าแล้วก็ตรงหูทุกคน แล้วก็นี่ คาดผมแล้วกันเรียกผมแล้วกันนะโอเคครับผมก็มันมาเป็นเซตของ S นะทุกคนอันนี้นะครับผมนี่ เซตนี้นะครับมันจะอยู่ในเซตนี้นะทุกคนอันนี้ผมก็มีแล้วมีแค่บางอันที่ยังไม่มีนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับก็ใช้โทเค็นแรกนะทุกคน80โทเค็นนะครับ80โทเค็นก็แลกชุดทั้งเซตนี้ไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็ใครที่แบบโทเค็นไม่พอเพชรไม่พออยากได้แค่ภาพ คาดตาหรือแบบกรงผมก็อันนี้ครับผมนี่ดูเอฟเฟกต์ดีตรงตา มีเอฟเฟกต์ด้วยนะตรงตา40โทเค็นเท่านั้นแล้วก็ตรงหูครับผม ตรงหูก็10โทเค็นเหมือนกันครับ รองเท้ากางเกงหรือว่าเสื้อนะครับทุกคนก็เหมือนกันเลยนะ40โทเค็นนะครับและอย่างอื่นก็5โทเค็น3โทเค็น3โทเค็นนะทุกคนแต่ผมว่าน่าจะแบบเก็บโทเค็นเอาทั้งเซตเลยน่าจะคุ้มกว่านะครับ ไงโดดไม่พักเลยครับผม โคตรเท่โคตรเท่โอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดกันนะทุกคนว่าผมจะหมดกี่เพชรมาเดี๋ยวขอจดเพชรไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปหมุนกันเลยดีกว่านะครับหมุน1ครั้ง19เพชรนะครับ5ครั้ง79เพชรผมว่าหมุนทีละ5ครั้งน่าจะคุ้มกว่าเยอะนะทุกคนโอเคไป โอเคครับผมเพชรผมก็มีอยู่26,167เพชรนะครับนี่ก็จดเพชรไว้ก่อนแล้วกันนะครับกันลืมนะทุกคน กันลืมครับทุกคนหมุน1ครั้ง19เพชรครับผม5ครั้ง79เพชรหมุนทีละ5ครั้งไปเลยแล้วกันนะครับไป เรามาดูกันว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับ โทเค็นโอ้ยไม่ใช่ ได้โทเค็นพอได้โทเค็นอยู่นะทุกคน ไปแล้วครับ1รอบครับผม2รอบเดี๋ยวเราจะไปไปไวๆเลยนะครับแบบรันไวๆเลยนะถ้าแบบมันไม่ยอมออกหรือมันออกยากของเย็นนั่นทุกคน โทเค็นผมจะอยู่ขวามือนะทุกคนโทเค็นผมจะอยู่ขวามือนะ ชุดมันไม่ยอมวิ่งให้ผมเลยอ่ะ ผมขอเปิดเป็นนี้แล้วกัน ดูดิชุดมันโดดแล้ว ได้กล่องอ่ะทุกคน กี่รอบแล้วเนี่ยผมได้28โทเค็นแล้วนะตอนนี้28โทเค็นแล้วนะ โอ้ย33โทเค็นครับผม ไปไวๆไปไวๆครับทุกคนผมว่าทุกคนต้องการที่จะให้มันไปไวๆแบบนี้ใช่ไหม ตอนนี้ผมหมดไปประมาณ1,000 กว่าเพชร 1,600 ป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ ก็ประมาณเกือบ 2,000 เพชรแล้วตอนเนี้ยทุกคนเกือบ 2,000 เพชรแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมก็ขาดอีกแค่8โทเค็นเท่านั้นก็จะได้ชุดนี้แล้วนะครับออกยากออกเย็นเหลือเกิน เรียบร้อยผมได้80โทเค็นพอดีเลยครับผมพอดิบพอดีเลยครับผมแบบไม่ขาดไม่เกินเลยนะไปเดี๋ยวเราไปจัดกันดีกว่าครับผมนี่แรกครับผม โอ้โหโคตรเท่เป็นไงอ่ะทุกคนดูดิดูดิ ตีไปหนึ่งทีว้าโคตรมาทุกคนทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เปิดแล้วก็ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับเท่ๆขนาดนี้ เท่ๆขนาดนี้เป็นไงดูคนดูดิดูความเท่ดิว้าเท่ปะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้วงแหวนรูนนะทุกคนนะ โอเคเมื่อกี้ผมมีอยู่ 26,167 เพชรนะครับลบกับ24,982 เพชร โอ้โหทุกคนก็ดูเอาว่า ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย99ผมพิมพ์ผิด 24,982 เพชรอ๋อโอเคทุกคนผมหมดไปแค่ 1,183 เพชรเท่านั้นเองอ่ะทุกคน ก็ได้ชุดนี้มาเลยครับผมก็คือแบบไม่ได้เปิดได้นะได้แต่โทเค็นครับผมเอาโทเค็นไปแลกนะครับ 1,185 เพชรเท่านั้นครับผมถ้าแบบเอาการันตีเลยนะทุกคน 1,500 เพชร 1,500 เพชรถ้าได้โทเค็นอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณนั้นนะทุกคน แต่ถ้าใครดวงดี ชุดออกในราคาที่แบบ 500-600 เพชรนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเพราะว่ากว่าผมจะได้ก็รอไป 1,100 กว่าเลย โอเคครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้น่าจะแบบเท่ๆนะทุกคนชุดก็เท่ดีดูดิ แล้วถ้าแบบเราแต่งตัวเป็นเซตอะมีกระโปรงกระเป๋าให้ด้วย กระเป๋าอยู่ไหนนี่กระเป๋างี้นะทุกคนเดี๋ยวขอแต่งตัวเป็นแบบ หน้ากากไฟปิดหน้าหน่อย โอเคนี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นนี่เลยหน้ากากไฟนี่ไงเท่ดุขุมมันเป็นไง ทุกคนถ้าใครอยากได้นะครับก็ต้อง จัดเลยเติมเพชรครับผมเติมเพชรแล้วก็เข้าไปจัดเลย 1,000 ขั้นต่ำผมว่าประมาณ 1,500 เพชรอะได้แน่นอนครับผมแต่ของผมหมดไป 1,100 เพชรได้แต่โทเค็นแล้วก็เอามาแลกนะครับแต่ 1,500 เพชรนี่คือเผื่อทุกคนแบบจะเกลือกว่าผมไงเผื่อโทเค็นไม่ออกไงอันนี้แค่เผื่อแต่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะ 500-600 เพชรก็ได้แล้วนะทุกคนโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน